สงฆ์เป็นเขาภายนอกมีแม่ออกตนเป็นประธานได้จัดเครื่องสักการะการกาไปแก่ตนเจ้ายอดไทยอุปคุตโต มหาเทโลผู้มีฤทธิและอำนาจนิรมิตหอปราสาทแก้วคันธกุฎี กลางมหานาทีแม่น้ำใหญ่ ผู้ปักไฟพรหมจารีอยู่สุขีบ่โศกเศร้าบัดนี้ฝูงข้าเจ้าทั้งหลาย พร้อมกันฟังยังพระเวทในขวางเขตอามผู้มีคุณความมากมาปาดแก่ฝูงมารจักมาพานตุกสัมมาเหยียบยำลาวี เดชะขอเพิ่งบุญบารมี ปกปิ่นปองมันอย่าต้องให้ป่าไสหนีไกลกว่าขยาดด้วยอำนาจเตโชมหิทธิโก อนุลักขันตุ สยมพามบนรมรามาสีสนใส ตนแก่นเงา จอมเจียงเจ้า จอมจาก สร้างสอ โอกเท้ากอกกับการเป็นที่อาสาจัน เสียงนี้นั้นเป็นกองเสียงเต้นต้องสากล คนที่พาใจสนั่นใจ สถานปานทางห่วง นำนำนำน บุญอิงปรังปวาทินโต เทโว อันว่าเทวดากันทั้งสองเลิศแล้วนั่งกิ่งแก้วกันมา ว่าเสินเยอเสินเยอ หากว่าซื้อ ยังเจ้าอันลาสาพยาเวทเหตุที่พวกข้าน้อยกันเด่นดำดุงมา ห้องกะโบละหนหอนในนครมนฟ้าพระบอง เป็นบอ ว่าเสินทอนให้เต้า นั่นละนา ให้เต้า เอาเสื้อเด้กันเนาะ เอามาได้พี่น้องเด้อมาแห่พระเวทของเมืองนำกันเด้อ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ม่านรักคอนเสิร์ตหมอลำศิลปินสเปคพระเอกในดวงใจ พระเอกใหญ่ไหมไทยใจตะวันครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ ไทยใจตะวันนะครับวันนี้ไม่อยากพูดมากนะครับอยากให้พี่น้องได้ชมการแสดงของทีมงาน ไทยใจตะวันกันเยอะๆนะครับขอฟังอีกหนึ่งผลงานเพลงครับรอก็จะเปิดม่านทำการแสดงทันทีครับ
พี่น้องเอ้ยให้เจ้าตุ่มลูกเต้าฝูงหมูหลานเหลนบาปจองเว้นหยังหยังอย่าได้มีมาตอง ให้เจ้าข้องสุขล้นพ้นกำลังตั้งหมื่นอายุยืนหอดลอยจนสิ้นศาสนาสแล้วพี่น้องสำหรับวงโปงลางหนุ่มปริญญาสาวมหาลัยของทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานจังหวัดขอนแก่นของเฮามื้อนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง
ขอบพระคุณค่ะ ความไพเราะและก็งดงามนะคะสมกับรางวัลชนะเลิศนะคะในการประกวด วงโปงลางนะคะระดับประชา ชนนะคะถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ในโอกาสนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านนายกเทศมนตรีนะคะท่าน อัยการนะคะ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะคะ ขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีนะคะกับวงโปงลางหนุ่มปริญญาสาวมหาลัยนะคะจากมหามกุฏราชวิทยาลัยจังหวัดขอนแก่นค่ะ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะมอบเงินรางวัลเงินสดจำนวน 50,000 บาทพร้อมเกียรติบัตรขอกราบเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยอธิการบดีนะคะด้านหน้าเวทีค่ะ ค่ะรับมอบเงินรางวัลเงินสดจำนวน 50,000 บาทค่ะ ขอเชิญผู้แทนเลยค่ะ ค่ะเกียรติบัตรนะคะมอบเป็นเกียรติยศนะคะสำหรับวงที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ค่ะพร้อมเงินรางวัลอีก 50,000 บาทค่ะ ขอแสดงความยินดีนะคะและก็ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์สาวิกาแสนกลางนะคะและท่านอาจารย์ธงชัยคำโสภานะคะขึ้นรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะเงินรางวัล 30,000 บาทพร้อมเกียรติบัตรค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์นะคะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเงินรางวัล 30,000 บาทพร้อมเกียรติบัตรค่ะขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีค่ะ ค่ะสำหรับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะคะเงินรางวัล 20,000 บาท 20,000 บาทนะคะได้แก่วงโปงลางฟ้าแดดสงยางค่ะมหามกุฏราชวิทยาลัยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ และรางวัลชมเชยนะคะ เงินรางวัลเงินสด 10,000 บาท พร้อมเกียรติบัตรนะคะ วงโปงลางช่อราชพฤกษ์นะคะจังหวัดขอนแก่นค่ะ นี้จะมาทำหน้าที่ต่อจากดิฉันนะคะสิริวัลแก้วเพ็งกลอค่ะช่วงนี้ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะเรียนเชิญต่อเลยนะคะ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับมหามกุฏราชวิไลอีกครั้งหนึ่งค่ะท่านคะสุดยอดจริงๆสมแล้วกับราคารางวัลพระราชทานนะคะน้องบอยติดต่อมาอีกตัวหนึ่งค่ะ สิ่งที่ปรากฏอยู่เมื่อสักครู่ทุกท่านก็คงประจักษ์แล้วนะคะว่านี่คือสุดยอดจริงๆขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้งสองท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการซึ่งพร้อมกันเป็นกำลังใจในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสุดยอดของวงโปงลางประเภทประชาชนอีกครั้งหนึ่งค่ะนี่คือความภูมิใจ แล้วก็เชื่อมั่นว่า วงโปงลางจากขอนแก่นก็คงจะมาเยี่ยมเราอีกในปีหน้านะคะก็คงหาโอกาสมาเยี่ยมเราอีกปีหน้าค่ะเดี๋ยวขอนั่งลุ้นรางวัลซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็จะทำหน้าที่ในส่วนตรงนี้แต่ณขณะนี้เราก็คงต้องเป็นการประชาสัมพันธ์ก่อนว่าสิ่งดีสิ่งงามที่เรามอบให้กับท่านในวันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นของขวัญล้วนแล้วแต่เป็น ค่ะ